สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ The Peak Talk ครับ วันนี้ครับเราจะมาแนะนำนะกันเนาะ
อ่า
อ่ากล้องสำหรับตัวสำหรับเกมเมอร์สำหรับคนที่ต้องการแบบ live stream
อ่าใช่ใช้แบบ live stream ยาว
ใช่ เพราะว่าปูนก็อยากได้กล้องที่มีความคุณภาพดีขึ้นจากกล้องเว็บแคมธรรมดาทั่วไป
ๆใช่ ใช่
วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำกันดีกว่าว่ากล้องสำหรับการ live stream อะไรพวกเนี้ยแนะนำรุ่นในราคาที่อาจจะไม่ได้แพงด้วยอะไรด้วยเงี้ยก็เดี๋ยวเราต้องมาถามคุณปูนก่อนว่า
อ่าใช่
จริงๆแล้วกล้องที่สำหรับ live stream อ่ะเอ้ย requirement ประมาณไหนต้องมีความแบบสเปคเป็นยังไงบ้างดีกว่า
คืออย่างแรกที่อยากจะได้ก็คือถ้าสมมุติว่า เราจะต้อง live stream
ครับ
ที่ไม่ใช่กล้องที่เป็นเว็บแคม ยู เอส บี เนี่ยเราอาจจะต้องมี
อ่า
Capture Card เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวซึ่งคราวนี้เราก็ดูว่ากล้อง
ใช่
mirrorless ตัวไหนเนี่ย ควรเป็น mirrorless ที่ที่อยากได้ mirrorless เพราะว่าหนึ่งด้วยขนาดมันเล็กหน่อยถ้าแบบเอา
อืม
ดี เอส แอล อาร์ มันอาจจะตัว
ขนาดใหญ่นิดนึง
ใหญ่เออเกินเกินความจำเป็นของเราไปคราวนี้พอมามอง mirrorless ว่าอะ ถ้าเราจะไม่ใช้ Capture Card เนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่สามารถ
อืม
ดึงภาพเข้ามาในคอมพิวเตอร์ได้เลย
อ่า
แล้วก็สองก็คือ มันสามารถชาร์จไปแล้วก็ถ่ายไปได้เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราจะมาเปลี่ยนแบตหรือชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยมันน่า
เพราะปกติ live stream ครั้งหนึ่งก็
ก็สองชั่วโมงบวกบวก
ใช่ บางคนก็สิบชั่วโมงอะไรเงี้ยถ้ามันเสียบไปชาร์จไปก็ดีจะดี
อ่าใช่ อ่าใช่หรือบางคนจะแบบว่าอะไรอ่ะ อ่าทำงาน work from home แล้วต้องเปิดกล้องเนี่ย
อ่า
อาจจะเป็นกล้อง mirrorless ที่สามารถอ่ะเอาไปใช้ชีวิตข้างนอกได้ถ่ายรูปตามคาเฟ่อะไรได้เล็กน้อยอย่างนี้
อ่า ได้ ก็รุ่นที่จริงๆ ด้วยความที่เป็น ทีม production ทีมเนี่ยเป็นสายโซนี่อยู่แล้ว
อ่าอ่า
เราก็อยากจะแนะนำเป็นกล้องที่เป็นโซนี่กันก่อนดีกว่า
อ่าได้ในในเราจะดูแต่ละแบบยี่ห้อมันมีรุ่นอะไรที่มันเข้าข่ายอันนี้บ้าง
ใช่ ใช่ใช่
ก็คือหัวข้อหลักๆก็คือหนึ่งไม่อยากใช้ Capture Card
อ่า
สองก็คือสามารถเสียบชาร์จแล้วไลฟ์ได้ยาวๆเลย
ใช่
โอเคประเด็นหลักของ Streamer หรือคนที่ใช้งานก็จะ
ประมาณนี้แหละ
อ่าแล้วก็มาดูฟังก์ชันเล็กน้อยว่าถ้าเอาออกไปถ่ายรูปมันจะได้ระดับไหนอ่า
ดีไหมใช่ ก็รุ่นแรกที่อยากแนะนำเลยดีกว่าก็คือ Sony ZV-1
อันตัวนี้ <laughs> ได้ยินชื่อมาเนิ่นนาน
ซึ่งจริงๆที่จริงๆแล้วอ่ะ เรารีวิวกันไปแล้วด้วย
อ่าใช่
ใช่ มันจะเป็นเฟิร์มแวร์ สองจุดศูนย์ โดยเจ้าตัวเฟิร์มแวร์ สองจุดศูนย์ เนี่ย เราสามารถเสียบ ยู เอส บี แค่สายเดียว
อ่า
แล้วก็ต่อเข้ากับคอมได้เลย
รู้สึกว่า Sony ZV-1 น่าจะเป็นตัวเดียวมั้งที่สามารถใช้เสียง
ใช่จากยู
ได้ด้วย
เอส บี ได้ด้วย ซึ่งตัวอื่นแม้ว่ามันจะมีโปรแกรมที่เป็นเว็บแคมอะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่
แต่เสียงก็ต้องต่อแยก
อ่าอาจจะต้องมีไมค์แต่ถ้าแบบอ่ะอยากได้คุณภาพเสียงที่มันสูงขึ้นไปหน่อยก็อาจจะต้อง
ใช่ คือแต่
ต่อไมค์ ยู เอส บี
ใช่แหละคือสุดท้ายอ่ะ ถ้าถ้าให้แนะนำก็คือต้องต่อมา ยู เอส บี หรือว่าควรใช้เป็น wireless แต่ข้อเสีย
อ่า
wireless อย่างที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ก็คือระยะเวลาการใช้งานมันไม่ได้นานมาก
อ่าใช่
สี่ห้า ชั่วโมงก็แบตหมดละ
เพราะฉะนั้นควรเป็น ยู เอส บี ง่ายสุด
ใช่
จบสุด แล้วโปรแกรมที่ใช้เนี่ยคือใช้โปรแกรมอะไร
ตัวโปรแกรมที่ใช้ก็คือ Imaging Edge Webcam
ก็คือเป็นของทาง Sony เลยหรือเปล่า
ใช่ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยมันใช้ได้กับกล้อง Sony ทุกตัว
อ๋อ
ก็คือกล้องรุ่นใหม่ๆอะไรพวกเนี้ยอย่าง เอ เจ็ด ซี ที่เราถ่ายอยู่หรือเอเจ็ดสาม
สมมุติว่า
ที่ใช้อยู่ก็ได้หมด
อ๋อ ถ้าเรามีกล้องที่เป็นแบบ อ่ะ Sony ตัวใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ก็ไปดูว่ามันเข้าเงื่อนไขว่าใช้โปรแกรมนี้ได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่
ก็สามารถเสียบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็น ซี วี วัน ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่แต่ข้อดีของ
อ๋อ
ซี วี วัน ก็คือมันส่งออกเสียงได้ แต่รุ่นอื่นส่งส่งออกเสียงไม่ได้
อ่า อ๋อ เป็นแค่ ซี วี วัน รุ่นเดียว
ใช่
อืม
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ Sony ZV-E สิบ
อันนี้น่าจะเป็นอันใหม่ไหม
ใช่ รุ่นใหม่แบบล่าสุดเลยก็คือตัวเนี้ย
อ่าเรายังไม่ได้ลองนะครับ Sony ส่งมาได้ครับ
ได้ครับ ก็คือจะบอกว่าจริงๆตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะโอเคก็คือ ด้วยความ แซด วี วัน อ่ะมันเป็น
มันเป็นรุ่นอัปเกรดหรือเปล่า
มันเป็นคือ แซด วี วัน มัน compact ใช่ป่ะ มันเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
อ่า
มันคือมันโอเคดีมาก
อ่าใช่ใช่
แต่สำหรับคนที่อยากต่อนู่นต่อเนี่ย มันไม่ตอบโจทย์ ตัวเนี้ยมาตอบโจทย์ตรงนั้น
อ่า
เปลี่ยนเลนส์ได้อะไรได้
อ๋อแต่ยังเป็น mirrorless
ใช่เป็น mirrorless เปลี่ยนเลนส์ได้
ที่ที่เปลี่ยน อ่า
แล้วก็ขนาดเล็ก
อ๋อ
ใช่
ก็คือแต่ถ้าเป็น ซี วี วัน นี่อาจจะคุณสามารถเพิ่มงานคือคุณไปถ่าย YouTube ถ่ายวิดีโอเป็น vlog
ใช่
ได้เลย
คือจริงๆอ่ะ แซด วี อี สิบ ก็ได้ คือมันเหมือนกันเลย
อ่า
ยกเว้นเรื่องเลนส์
ใช่ ก็คือเปลี่ยนเลนส์ได้แค่นั้นเอง
ก็คือถ้าคุณอยากได้เลนส์ที่เป็นเลนส์ wide แบบกว้างๆเลย
อ่าแบบ
แซด วี อี สิบ ก็
อ๋อ ถ้าอยากได้ความหลากหลายก็
เหมาะกว่าใช่
แซด วี อี สิบ
แล้วก็แต่ด้วยความที่โอเคมันทำได้มากกว่า
อ่า
ราคามันก็จะสูงกว่า
อ๋อ
ก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น บวกลบ ซึ่งวันเนี้ยที่เราถ่ายกันอะราคาประเทศไทยยังไม่ออก
อืมยังไม่เปิดตัวที่ประเทศไทย
ก็เดี๋ยวรอดูใช่ ก็เดี๋ยวรอดูราคากันอีกทีว่ามันเท่าไหร่
แล้ว Sony ซี วัน นี่อยู่ใน rate ราคาเท่าไหร่
Sony ZV-1 ราคา rate อยู่ประมาณ สองหมื่น บวกลบ
อ่า
แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นก็คือราคาเต็มจริงๆมัน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อื
เออ สองหมื่นสอง
ม
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่ะถูกละ
อ่า ใช่
อ่า แต่มันก็จะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆ เช่นใน Shopee ก็จะมีโค้ดนู่นโค้ดนี่หรือว่าอ่ะใช่
อ่าก็ตามตามเทศกาลต่างๆช่วงเวลา
หรือว่าหน้าหรือว่าหน้าร้านก็จะอาจจะมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน cashback ก็ลองไปดูกันได้
ได้
ครับผม
สำหรับ Sony ซี วี วัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสาย Sony
แล้วก็ Sony เออ ประมาณนี้ที่แบบแนะนำเลยก็มีสองตัวนี้
อ่า
แล้วก็ขยับไปนิดนึงดีกว่าเป็นสาย Canon
อ่า Canon
ซึ่งจริงๆเอ่อสตูเราก็มี Canon ด้วย
อ่าใช่เราใช้
คือ เอ็มห้าสิบ
เอ็ม ห้าสิบ อยู่ครับ
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆอยากให้ปูนแนะนำเพราะว่าปูนใช้ เอ็ม ห้าสิบ อยู่
ก็คือ เอ็ม ห้าสิบ มันจะมี Mark มันจะเรียกว่า Mark วัน ได้ไหมอ่ะ
มา ได้ Mark วันกับ Mark ทู
Mark วัน กับ Mark ทู ที่เราใช้เนี่ยเป็น Mark วัน
Mark วันใช่
เป็นตัวแรก ซึ่งเวลาใช้ในการยิง live stream ครับ
ครับ
ไอ้ Mark วัน เนี่ย มันจะไม่สามารถชาร์จไป
ใช้ไปได้
ชาร์จไป อ่า ชาร์จไปถ่ายไปได้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องไปซื้อเขาเรียกว่าเป็นอะแดปเตอร์
ใช่
ดี ซี ไว้เสียบ คือมันเหมือนเป็น คือ
เป็นอะแดปเตอร์เสียบลงแบตเตอรี่เลยแทนแบตเตอรี่
ใช่ใช่ ซึ่งมันก็ดู กองแก๊งอ่ะ
อ่า
เพราะว่ามันเหมือนเป็นแค่แค่ตัวแปลงสัญญาณแค่นั้นเองใช่
แค่พลาสติกเออ
คราวนี้มันก็แบบอะถ้าไลฟ์นานๆมันอาจจะเริ่มมีความร้อนเข้ามาอันนี้คือปัญหาที่ที่ใช้มาของ
อ่า
Mark วัน แต่รู้สึกว่าโอเคทั้งหมดโปรแกรมก็ใช้ไอ อี โอ เอส
โอ เอส Utility
เออ
ใช่ป่ะหรือว่า
ใช่
Webcam
มันเป็นเว็บแคมแต่ว่าเวลาโหลดมันมาหมดเลย
โอเค โอเค
ใช่
ซึ่งถ้าคุณมีงบเพิ่มอีกประมาณ สามสี่ พัน คุณอัพเป็น Mark ทู
Mark ทูอ่า
คือข้อข้อเสียของ Mark วัน ก็คือไม่ clean เอช ดี เอ็ม ไอ
ใช่ใช่ มันไม่ clean
ใช่ถ้าคุณ
ถ้าเราไม่ต่อไอ้นี่นะไอ้
ถ้าถ้าไม่ต่อ ยู เอส Utility
ถ้าไม่ใช้โปรแกรมของของทาง
ซึ่ง
Canon เอง
ถ้าเราใช้ Mark ทู มันจะเป็น clean เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็คุณภาพเวลาเราต่อผ่าน
อ่า
Capture Card อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าต่อกับ Capture Card ระหว่างต่อ Capture Card กับ ยู เอส บี อ่ะ Capture Card ก็ยังได้คุณภาพที่ดีกว่า
อ่า
ใช่ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะกันว่า เออ ตัวเนี้ยมันดีกว่า
อ๋อ แต่ว่าราคาก็หนีกันไม่มาก
ใช่ประมาณ สามสี่ พัน ซึ่งมองว่าคนที่ซื้อ เอ็ม ห้าสิบ ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อมือสอง
อ่าอ่าใช่ใช่
เพราะว่าราคา เอ็ม ห้าสิบ มือสองก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าหมื่นปลายปลายแล้วแต่สภาพ
ใช่ แล้วแต่สภาพแล้วแต่ประกันอะไรเงี้ย ก็ อ่ะ อันนี้ลองดูเป็นทางเลือกสำหรับชาว
คือแต่แต่
Canon
เอ็ม ห้าสิบ รู้สึกว่ามันเอาออกไปใช้ข้างนอกได้จริงๆ
อ่า ใช่
ออกไปถ่ายรูปได้คุณภาพมันโอเคในระดับหนึ่งเลยแหละ
คือ ดีคือด้วยความที่มันเป็นเซ็นเซอร์ที่เป็น เอ พี เอส ซี อ่ะ
อ่า
มันเป็นเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างจะใหญ่
คือด้วยคุณภาพของ Canon เรื่องการถ่ายรูปเขามัน
ดีอยู่แล้ว
อ่า ใช่ มันโอเคอยู่แล้ว ก็คือสรุปก็คือเป็นจะเป็น Mark วัน หรือ Mark ทู ก็ได้แล้วแต่ที่คุณหาได้
ใช่ครับ
แต่ข้อเสียของ Mark วัน ก็คือมันไม่สามารถเสียบไฟชาร์จไปได้ คุณต้องไปซื้อเป็นอะแดปเตอร์
ดี ซี
ดี ซี แปลงใช้เอา ถ้าเป็น Mark ทู ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้สำหรับ Canon
อ่า ต่อไปเป็นพนาดีกว่า
อ่า Panasonic อันนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่
ซึ่ง ซึ่งจะบอกว่าสตูเราก็มีใช้
อ่า มีเหมือนกัน
สตูเรามี จีร้อย
แต่มีแต่มีทุกยี่ห้อเลยเว้ย
ใช่ คือ จี ร้อย ก็เป็นกล้องรุ่นหนึ่งที่ stream ค่อนข้างจะดี คุณภาพดีประมาณหนึ่งดีกว่า แซด วี วัน ด้วยถ้าคุณเปลี่ยนเลนส์
อ่าคือคือ
มี
จี ร้อย เนี่ยมันเปลี่ยนเลนส์ได้เลยในตัวมันเอง
ใช่ จอ flip ได้ เสียบไมค์ได้ แต่ผ่านเว็บแคม <laughs> เอาเสียงออกมาไม่ได้นะครับ
อ่า ใช่ คือทุกในทุกตัวที่เราจะพูดกันถึงเนี่ย
ใช่
มันมีแค่ ซี วี วัน ตัวเดียว
ใช่ กับ แซด วี อี สิบ
อ่า ที่กำลังจะมา ที่สามารถไม่จำเป็นต้องมีไมค์ ก็ ก็ใช้ไมค์ตรงเสียงเข้าไปได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ ก็จริงๆแล้วตัว จี ร้อย ก็คล้ายๆกับตัวก่อน
อืม
ก็คือเหมือน เอ็ม ห้าสิบ ก็คือไล่ๆกัน อยู่ที่
เอามา สเปคใกล้ๆเคียงกัน
ใช่ใช่อยู่ที่คุณว่าชอบ Canon หรือชอบ Lumix มากกว่า
อ่าคุณเป็นค่าย
อันนี้ก็ลองตัด
คุณเป็นสาวกค่ายไหน
เออ ลองอันนี้ลองตัดสินใจกันดู แต่
อ่า
มีข้อแม้ข้อหนึ่งของ จี ร้อย ที่บางคนอาจจะรับได้ บางคนอาจจะรับไม่ได้
อ่าฮะ
คือถ้าคุณเสียบตัว เอช ดี เอ็ม ไอ
มันจะไม่เป็น clean เอช ดี เอ็ม ไอ หรือเปล่า
ไม่ใช่ เป็น clean
clean แล้ว
แต่จอข้างหลังจะดับ
อ๋อ
จอกล้องจะดับ
คือบางครั้งมัน flip ได้ เราอยากจะเช็ค
ใช่ เราก็ต้องมาเช็คในตัวคอมพิวเตอร์แทน
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสีย แต่ถ้าคุณไม่อยากมีตรงเนี้ย คุณก็จ่ายเงินเพื่ออัปเกรดไปเป็นตัว จี แปดห้า
เพื่อให้มันแสดงภาพจอหลัง
ใช่ใช่เอาอย่างตัว จี ร้อย อ่ะ ราคาก็อยู่ประมาณ สองหมื่น
อ่ะไอตัวของพานาเนี่ยมันใช้โปรแกรมอะไรในการยิง stream แทน Capture Card
ก็ตัวที่ตัวตัวเนี้ยมันก็คือ Lumix Webcam เลย
อ่าอ่า Lumix Webcam
คือ search ชื่อ Google ชื่อนี้ได้เลย
ก็คือใช้ได้สำหรับกล้อง Lumix ก็ต้องไปดูว่ารุ่นอะไรได้บ้าง
ใช่ ใช่ จริงๆ รุ่นใหม่ๆ ก็แทบจะได้หมดแหละ
คือส่วนมากกล้องกล้องที่เปิดตัวใหม่ทั้งหมดมันจะต้องใส่ฟังก์ชันนี้เข้ามา
ใช่ เพราะว่าอ่ะในยุคปี สอง ปีที่ผ่านมาทุกคน work from home
อ่าฮะ
ทุกคนใช้หากล้องมาเป็นเว็บแคม
ใช่
ผู้ผลิตก็เลยแบบ คือด้วยความที่เราไม่ได้ออกไปเที่ยวเนาะ ผู้ผลิตก็พยายามทำให้แบบ
อ่า
เราซื้อกล้องแล้วก็ได้เออได้ใช้กล้องให้เยอะที่สุดเราจะได้แบบเอออยากได้ตัวใหม่
ได้ทุกอย่าง อ่าเบ็ดเสร็จ เพราะเขาจะรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวคุณต้องไปซื้อกล้องที่ออกไปถ่ายงานข้างนอกคุณต้องซื้อเว็บแคมที่เป็น
จะ
ยู เอส บี มาใช้ในคอมอีก
เออก็เนี่ยตัวเนี้ยจบเลย
จบแล้วก็คุณก็สามารถเพิ่มคือเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพมันน่าจะมันดีกว่าอยู่แล้วแหละสำหรับ
ใช่ใช่
กล้องที่จะเป็น mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ ที่มาใช้
ใช่ แล้วก็อ่ะอย่าง จี ร้อยที่แนะนำไปราคา สองหมื่น ต้นแต่ถ้าคุณอัปเกรดได้
อืม
คุณยอมรับไม่ได้กับการที่
เสียบแล้วมันจะเป็นจอดำ
ใช่ ก็อัพเป็น จี แปดห้า ซึ่ง จีแปดห้า
อืม
มันจริงๆมันดีกว่าทุกอย่างยกเว้นไมค์
อ๋ออ๋อใช่เพราะเขาเห็นบอก
แล้วก็
จี ร้อยเนี่ยเรื่องคุณภาพใหม่ในตัวมันเวลาเอาไปถ่ายวิดีโอข้างนอกเนี่ย
ใช่ ดีมาก
ใช่
ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลกันไว้
อ่า
ก็ใครที่ยอมรับเรื่องไมค์ได้อาจจะไม่ต้องดีมากใช้ไมค์นอกอยู่แล้ว แล้วก็พกขนาดใหญ่ขึ้นได้ ก็ลองไป จี แปดห้า ดูราคาก็
คุณอาจจะซื้อมาทำงานแล้วจบในตัว
ใช่ ใช่ราคาก็ไม่ถึง
ก็อัปเกรดได้
สามหมื่น ก็ถือว่า โอเค happy ยี่ห้อหนึ่งฟูจิ
อืม อ่าฟูจิฟูจิตัวไหน
ฟูจิจริงๆ รุ่นที่อยากแนะนำก็จะมีตัว เอ็กซ์ เอ เจ็ด กับ เอ็กซ์ ที สองร้อย
อันนี้มันก็ mirrorless ใช่ไหม
Mirrorless เหมือนกัน
ก็ก็ใช้โปรแกรมอะไรไม่รู้อันนี้ไม่รู้เพราะว่าฟูจิไม่ค่อยได้ไอ้นี่เท่าไหร่
อัน เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างใต้เพราะผมจำไม่ได้ แต่มันทำได้
อ่า
ซึ่งข้อดีของฟูจิก็คือ skin tone มันสวยอยู่ละ
อ่าใช่มันจะสีมันจะคือมัน
ใช่
เรียบร้อยในตัวมันเอง
แล้วคือผมมองว่าอ่ะฟูจินอกจากเป็นกล้องเว็บแคมได้อะครับ มันเป็นกล้องที่เราสามารถเอาไปเที่ยวไปเป็น prop ได้สวย
อ่าใช่สมมุติว่าอ่ะอาจจะสมมติว่าที่ผ่านมาเราอาจจะพูดไปทางคุณผู้ชาย
ๆ ใช่
มันก็มี Streamer สาวๆหรืออ่าผู้หญิงที่ต้องทำงานแล้วแบบอ่ะจะไปเที่ยวคาเฟ่เสาร์อาทิตย์
เออ ใช่
ก็ฟูจินี่ก็เหมาะเลย
ใช่ฟูจิแบบทุกคนทุกคนรู้แล้วว่าฟูจิพายมันสวยอะ
อ่าใช่
แต่ แซด วี วัน มีสีขาวนะ แล้วคือน่ารักมาก
<laughs> ก็ก็ตามตามที่คนชอบเพราะบางคนก็ชอบเขาเรียกว่าอะไรทรงฟูจิ
ใช่ บางคนชอบทรงตัวนี้ก็อ่ะลองไปเลือกกันดู
ใช่คราวนี้มันก็แล้วแต่ว่าคุณชอบ
ใช่
คือสเปคมันจะแค่ใกล้ๆเคียงกันแต่ฟูจิ
เออ คือด้วยความที่เลนส์มันราคาเนี่ย มันไม่ต่างกันมากหรอก
อ่าใช่มันก็คราวนี้มันก็เลือกที่ว่าคุณใช้อะไรแต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย คือไม่มี Capture Card
ใช่ไม่ต้องมี
ไม่จำเป็นต้องซื้อ Capture Card
Capture Card ใช่ครับ
ใช่ เพราะว่า Capture Card ถ้าเอาดีๆหน่อยก็ สี่พัน
ใช่
บวกบวกจนถึงเป็นหมื่นเลยแหละ
เพราะว่าส่วนตัวใช้ตัว Elgato อยู่ก็ อ่ะ โอเค ดีมาก แต่ก็ยอมรับราคามันว่าเคมัน
ใช่ ก็ด้วยคุณภาพที่ที่มันทำออกมาได้
เออโหดประมาณนึงหรือว่าส่วนตัวแล้วที่แบบเชียร์จริงๆเลยคือกล่อง Advance
อ่า
ตัวนั้นอะแพง
แพง
ยอมรับ แต่คือสิ่งหนึ่งที่อยากบอกก็คือมันมีแพงด้วยเหตุผล เพราะว่าตัว Advance อะเวลาคุณต่อมาสีมันดีกว่า คือจะบอกว่า Capture Card มีผลต่อสีที่ระหว่างกล้องออกมาบนคอมด้วยเออ
ใช่อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้ดีกว่า
มันจะ มันจะดีกว่า ถ้าถ้าผ่าน
ใช่
Capture Card
ใช่
แต่ถ้าคุณแบบไม่ได้ซีเรียสมาก เอามาประชุม
ประชุม
ซูมหรือเอามาอ่านเริ่ม
เว็บ
stream เป็นอยากเป็นสตรีมเมอร์
อ่าแล้วคือ stream อ่ะ เราไม่ได้แบบใช้จอใหญ่อยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าจอใหญ่เราเป็นเกมเนาะ
อ่าใช่ ใช่
มันก็เป็นจอเล็กๆแบบอ่ะเบอร์หลังสวยๆ
อ่า
โอเคแล้ว
แค่นั้นก็พอให้คนมันรู้สึกเด่นขึ้นมาหน่อย
ใช่ ใช่ แต่ที่ อ่ะ ขอสรุปเลยนะกันที่แบบ
ก็ที่จริงคนจะถามว่าแล้วมันต่างทำไมถึงไม่ไปซื้อไมค์เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ไมค์ดิ เว็บแคม
เล็กตัวเล็กๆ
ถูกถูกแปดร้อยเก้าร้อยซึ่งผมมองว่าอันนั้นมันก็
เออ มันใช้ได้แหละ
สุดสุดแล้วแต่คนจะใช้ แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณจะซื้อกล้องที่อ่ะคุณเอาออกไปใช้ในชีวิตจริงได้ คุณเอาไปทำงานได้ หรือยุคนี้คนก็เป็นยูทูบเบอร์อ่ะ
อ่า จริง
คุณได้ฟังก์ชันพวกนี้ครบแล้วก็บวกกับ คือยุคนี้มันต้องทำเขาเรียกว่าอะไร เรื่อง stream หรือเรื่องการใช้ซูมการใช้กล้องเว็บแคมเนี่ย
คือ คือรู้สึกว่า
มันแทบจะเป็นพื้นฐานไปแล้วนะ
รู้สึกว่ากล้องในยุคนี้ควรทำได้ทุกอย่าง
อ่าใช่
คือไม่ได้ทำได้แบบดีที่สุดนะ แต่ควรทำได้ทุกอย่างแล้วก็ทำได้โอเค
คือฟังก์ชันมันควรให้มาครบ
ใช่ ก็คือกล้องที่เราพูดไปอ่ะ เราสามารถไลฟ์ได้ stream ได้
อ่าอัดวิดีโอได้
ต่อไปไทย แล้วก็ถ่ายรูปได้
คุณภาพระดับระดับหนึ่งเลย
ใช่
ก็น่าจะประมาณนี้
ก็เอางี้ดีกว่า
โอ้เสียงหาย
<laughs> ก็อันนี้โดยส่วนตัวแล้วอ่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกครับ เราต้องการ stream เน้นๆ stream เลยนะ แนะนำเป็น ZV-1
อ่า
เพราะอย่างน้อยคุณ ถ้าคุณยังไม่มีงบเรื่องไมค์ก็ save ค่าไมค์ไปได้
อ๋อ
ก็ประมาณนั้นดีกว่า แต่ถ้าใครที่ชอบตัวอื่นก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูครับ
ก็แล้วแต่ครับ อย่างอย่างผมก็อาจตั้งแต่ใช้ เอ็ม ห้าสิบ มาก็อาจจะถูกใจกับทั้งคุณภาพสีหรือแบบโทนภาพที่ได้ก็โอเค
อ่ะ ใช่
เพราะอย่างลืมว่า ซี วัน ได้เปรียบตรงที่เรื่องไมค์ก็จริงนะว่าอ่ะคุณเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้
อ่าใช่
หรือบางตัวเปลี่ยนเลนส์ได้คุณก็สามารถอ่ะพอ live stream แล้วอาจจะใช้กว้างหน่อยเพื่อให้เห็น
อ่า
หรือพอไปข้างนอกแล้วอยากได้เบอร์หลังก็ไปหาเลนส์ที่มันอ่ะ F น้อย
ครับ
มาใช้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนก็คือมัน
ครับผม
ลูกเล่นมันเปลี่ยนตามได้ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อกล้อง สี่หมื่น ห้าหมื่น ที่เป็นแบบ
ใช่
ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้
ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคละ
ใช่ ถ้าใครจะศึกษาว่าจะใช้กล้องตัวไหนครับ ก็ให้ไปศึกษาว่าไอ้อันนั้นอ่ะมันใช้โปรแกรมอะไร
ครับ
ในการที่จะทำให้เป็นภาพ live stream ออกมา
อืม
ก็ไปศึกษาดูดีๆครับ ก็
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ควรศึกษาก็คือเรื่องแบตเตอรี่ว่า ถ้าถ่ายยาวๆอัดยาวๆอ่ะมันต้องใช้แบตแบบไหนเสียบชาร์จไปใช้ได้ไหมหรือว่าต้องซื้อ
อ่าใช่
ดี ซี อันนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติม
คือบางครั้งอ่ะ คุณบอกว่าจะซื้อที่มันเสียบไปชาร์จไปโอเคมันจบในตัวเลยไม่ต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่ม
ใช่ ใช่
แต่ว่าก็อาจจะมาคุณอาจจะถ้าคุณ stream แบบห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอ่ะใช้ไปนานๆอาจจะมีปัญหาได้
ใช่ครับ
ก็คราวนี้ก็ศึกษาดูดีๆตามตามว่าคุณใช้ฟังก์ชันมันเยอะแค่ไหน
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าหลายคนไม่ให้ความสำคัญเท่าไหร่ก็คือเรื่องไฟ
อ่าการจัดไฟ
คือไฟใช่ไฟมันมีผลสำคัญต่อภาพมากถ้าคุณแม้ว่าคุณจะซื้อกล้องแพงขนาดไหนอ่ะแต่คุณจัดไฟไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ได้สวยนะ
จัดไฟ คือบางครั้งคุณอาจจะเป็นพวกชอบเล่นเกมแล้วปิดไฟ
ใช่
<laughs> กล้อง stream คุณจะเห็นแค่หน้าจอที่มันสะท้อนเข้าหน้าคุณ
เออก็
มันก็มันก็เท่านั้นแหละครับ
ใช่ก็คือถ้าแนะนำอาจจะมีงบสามหมื่นซื้อซื้อกล้องสองหมื่นแล้วก็ที่เหลืองบจัดไฟ
คือมันอาจจะไม่บางคนอ่ะเขาอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรโต๊ะชิดกำแพงอาจจะอ่ะจัดไฟอะไรไม่ได้
อ่า
ก็โคมไฟถูกๆ แล้วมาเพิ่มแสงเพื่อให้มันดูสว่าง
ใช่ หรือถ้ามีงบ
อันละร้อยสองร้อยสามร้อยใน Shopee ก็ก็ได้ครับ
เออ
มันไม่จำเป็นต้องแบบ
ใช่
ซื้อไฟที่มันใหญ่โตมโหฬารเวอร์วัง
อยู่ถ้าแบบมีงบก็อยากได้ให้ไฟดีๆจะมีพวกแบบ Elgato หรืออะไรที่แบบแบนๆอ่ะอันนั้นก็โอเคนะ
อ่าใช่ ก็คือสมมุติว่าถ้าคุณอ่ะเป็น Streamer ด้วยทำช่อง YouTube ด้วย คุณก็โอเค คุณก็ต้องมาดูว่า
ควรลงทุนเลยนะกับไฟอ่ะสำคัญมาก
ลงทุนว่า ไฟปุ๊บคุณจบได้ทุกงาน
ใช่
ก็คราวนี้ก็ไปเลือกใน rate ราคา อาจจะเริ่มจากถูกๆ
ว่า
softbox ใน Shopee ก็มี
เออ
ห้าร้อยพันหนึ่ง
ไฟ ไฟจีนที่แบบปรับอุณหภูมิสีได้ก็มี
อ่า มันอันนั้นมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งถึงเวลาที่คุณโอเคมีงบมีงบพอมีทุนพอก็ค่อยอัปเกรด
มีงบก็อัปเกรดขึ้นไป ใช่
ตามขั้นตอนเพราะพวกเราก็เริ่มมาจากไฟ
เออ
ไฟเขาเรียกว่าอะไรอะไฟจีนอะอะห้าร้อยบาททำอะไรไม่ได้เลย
ไฟจีน ใช่
มันเอาหลอดไฟบ้านเสียบ แล้วก็เอา softbox มาปิดแค่นั้นเอง
เออ ใช่ ไฟแบบอ่อนมากพูดเลยก็ลองดูครับ
<laughs> ก็ก็ลองดูครับประมาณนี้
วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม
ใช่ อ๋อต้องบอกว่าถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะ
อ๋อใช่
รู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง
ใช่เดี๋ยวเราจะมาช่วยตอบคำถามให้ก็
ให้เฟิร์สนะครับ ผมไม่มีความรู้อะไร
<laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์แล้วกด subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วย
ครับ
ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับ
แล้วผมปูนครับผม
<laughs> ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มุ่งสู่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน sub นะ